สวัสดีครับอยู่กับเรานะครับในช่องพลายทองเงินนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันพระนะครับ วันนี้ก็ได้มาทำบุญ ใส่บาตรที่วัดป่าเจียงนะครับผม วันนี้ก็มีน้องช้างนะครับมา ร่วมทำบุญตักบาตรด้วยนะครับวันนี้ ก็คือน้องบัวบานนะครับวันนี้มา นี่มาสามเชือกนะครับ โอเจก็มานะครับ เจไพบูลย์นะครับ ก็ชื่นใจก็มานะครับ เจ้าบัวก็มานะครับ เดี๋ยวมาทำอะไรวันนี้ครับ
ใส่บาตร เอ่อ อาหารมาวัดค่ะ
ถวายหลวงพี่ ถวายหลวงพี่นะครับโอ้โห บัวบานใส่ชุด ชุดลายพรางครับ ทหาร ทหารบัวบานนะครับวันนี้ มีอาหารมาด้วยครับเป็นอ้อยนะครับ เดี๋ยวจะไปถามซีโอสิงห์ว่าวันมาทำไมนะครับ พานสิงห์บัวบานมาทำไมครับวันนี้
อะไรนะฮะ
บัวบานมาทำไมครับ
เอ่อ วันพระครับวันพระ
มาตักบาตรเหรอ
มา มาตักบาตรใส่ซองครับผม
อ๋อ
ไม่ตักไม่ตักบาตรอะมาใส่ซอง
มาใส่ซอง
ใช่ เอฟ ซี ฝากใส่ซองเยอะ
โอ้ครับ
ก็เลยมาใส่ซองครับ
โอ้ความ
จะพูดว่าตักบาตรไม่มีข้าวมาใส่
อ๋อครับผม
เออมาใส่ซองมาใส่ซอง
ลุงพี่นี่จะศึกเดือนหกใช่ไหมลุงพี่
พี่ก็จะสร้างวัด
ไม่ใช่ลุงพี่ลุงพี่เสือจะศึกเดือนหกบอกเห็นคุณยายบอก
อ่าเป็นของตัวเองก่อน จะสร้างวัดเป็นของตัวเองก่อน
ออกเหรียญออกเหรียญ
ออกเรียนเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเป็นคนบูชาก่อนคนแรกเรียนครับถ้าออกเรียนครับผม
ออกได้ก่อน จะออกเหรียญก่อน
ถ้าออกเรียนมาผมว่าดังนะผมว่า
เหรียญอะไร
เอาหลวงพ่อเสือไง
ลูกเสือ Elephant Thailand
ครับผม
เออแต่แต่เหรียญนั้นเนี่ยเหรียญสสเหรียญสวเขาต้องมีใช่ไหม
ครับผม
อันนี้เหรียญช้าง
ครับเหรียญช้าง
รุ่นนี่รุ่นช้างสร้างวัด
รุ่นช้างสร้างวัด
เหรียญช้างสวัสดิ์ ของหลวงพ่อเสือใช่ไหม
ทหารกินอ้อยอยู่นะครับ
ตอนนี้ทหารก็กำลังกินอ้อยอยู่นะครับสามเชือกเลยวันนี้ มาถวายซองครับ คุณพระคุณเจ้านะครับวันนี้
เฮ้ยเฮ้ยขาดเด้อ อ๋อ
โอ้แย่งกันครับ โอ้เจ้าบัวคันครับ คันครับดูถูไม้ครับเจ้าบัวครับ ระวังชุดหลุดนะเจ้าบัวนะ จะชุดทหารหลุดนะ
เฮ้ย
เอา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 เดี๋ยวชุดขาดพอดีเอา
บัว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  ถอยมาถอยมามา
เอาเอา
มาบ่ได้แล้วถอยมา
การเจียต้องเกสออกนะครับเดี๋ยวชุดจะขาดนะครับ
ถอย มัดบ่ได้เลยมั้ง
เฮ้ยทหารหนีทัพเฮ้ย
ถอยมามา ถอยมาเลยขาดมา
บัวงงผู้ใดวะ
ถอย
อืม
บัวดมดูนะครับผู้ใดวะ
มาสามคนเลยเออมาสามตัวว่าจอลำพูเราแล้วอย่างกวนวัด
วันนี้ไม่มีอะไร เด็กอะไรเด็กเด็กวัดมาเยอะแบบนี้ไม่
วันนี้วันพระ
โอ้เขาไม่มา
ผมไม่ได้ใส่บาตร
โอ้ก็
ไม่ได้มา
เลยมาแต่สามเชือกมาใส่ซองถวายซอง นะครับวันนี้ ทุกวันก็จะเห็นเด็กวัดเยอะนะครับวันนี้ก็จะมาแค่สามเชือกนะครับผม น้องหมาก็มาด้วยครับ
หน้าที่หลักของเราวันนี้คือใส่ซองครับ
อืม
ไปทางนี้เลยครับถ่ายรูปกับพระเอกนะครับ
มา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  มามา
นี่ควานสิงห์ก็ให้หลวงพี่มาถ่ายรูปกับ
มา มา
เจ้าบัวนะครับผม
บนสูงเลยบนสูง บน
ผมจะเก็บภาพนะครับเก็บภาพก็จะบัว
เอาผมลอยมานำ
บนสูงเร็วบนสูง บนสูงเร็ว
บนสูงเออบนสูง
โอ้โห ไม่เห็น
ดีมากเลยนะครับผม
มามามาไปถูอีกแล้ว มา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 
มาไม่ชุดชุดนี้แต่งแต่งครั้งเดียวใช่ไหมแต่งถ่ายคลิป ถ้ามีขาควรหลุด เดินไปเดินมาหลุดแน่นอนครับใส่ขามานี่ เออชุดนี้ไม่ใช่ใส่ชื่นใจได้อยู่
มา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 
เออ น่าจะใส่ชื่นใจได้อยู่นะครับ จับชื่นใจเป็นทหารดู
วันนี้นะครับ ทีมงานของ ซี อี โอ นะครับมาทุกคนเลยนะครับผม
ใส่บาตรครับผมทำบุญครับผม เอาบุญไปฝาก เอฟ ซี ครับ
ว่าบุญฝาก เอฟ ซี นะครับผม ของแม่บ้านฟันช้างก็มา
วันนี้หมาก็มาทำบุญด้วยนะครับ
โอ้หมาครับ
จิตใจคุณเองเขาจะเป็นอกุศล
เอ้าดังคือแดง ดังคือแดง พุดหลุมมา นั่งลง นั่งลง
ตอนนี้ก็คุณพระคุณเจ้าก็กำลังทำพิธี สวดมนต์ก่อนครับก่อนที่จะฉันข้าวนะครับผม
ก็น่าจะเป็นที่สัญญาณด้วยนะครับ เพราะว่าในที่วัดไม่ค่อยจะมีสัญญาณเท่าไหร่นะครับ
ก็ควานเล็กก็มานะครับ
ขอประทานโทษและขอ
กับแม่บ้านนะครับ
นะครับ
น้องเหนือก็มาด้วยนะครับผม ลูกชายของ พระสิงห์พระเสือนะครับผมก็มาด้วยนะครับ ก็จะมา กราบพระก่อนแล้วก็ค่อยจะไปโรงเรียนนะครับผมตอนนี้ก็นั่ง ฟังพระสวดก่อนแล้วค่อยไปโรงเรียนนะครับผม นี้กราบพระแล้วก็กำลังจะไปโรงเรียนนะครับผม น้องเหนือนะครับ เดี๋ยวน้องมาก่อนค่อยไปโรงเรียนครับ
กอดหมาก่อน
กดมาก่อนค่อยไปโรงเรียน
ไปแล้ว
ครับตอนนี้ก็ คุณพระคุณเจ้าครับยังไม่ได้ฉันอาหารครับ ก็จะให้ช้าง มาถวายปัจจัยก่อนนะครับผม เจ้าบัวเดินนำหน้ามาขนเพื่อนเลยนะครับผม
ครับเดี๋ยวถวายไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้าจะเฝ้า ถ่ายถ่ายแม่มันถ่ายแม่มัน ถ่ายให้บุญ
นี่ก็รอให้เจ๊ไพบุญมาก่อนครับผมให้ครบ กันสามเชือกก่อนนะครับผม
ไว้ไว้
มากันมาเด้อมากันมา ว่ามาเป็นหมู่
<laughs>
ใส่บาตรครับถวายปัจจัย
มาเขามาไปสิเขามามา
ก็จะเรียงลำดับกันนะครับผม บัวบานอยู่ก่อนเพื่อนแล้วก็ชื่นใจก็เจอยู่หลังนะครับ
ก็จะเดินเดินเดินตามกันมาครับเดินตามกันมา อาบัวบานถวายเลย
บัวบานเป็นคนถวาย ก่อนเพื่อนนะครับ
นั่งกันย่างมานำกันเลยเดี๋ยว
ก็ใช้บัวบานเป็นคนถวายนะครับผม
โอ้เสียงดีมากนะครับ
เสียงดังฟังชัดเลยนะครับ
เป็นเป็นช้างที่มอบเองนะครับ แต่ยังไม่ได้ฉันนะครับยังไม่ได้ฉันก็มอบถวายของก่อนนะครับ
อ่าครบทุกองค์แล้วนะครับผม ต่อไปพระคุณเจ้าก็ให้พรนะครับผม บัวบานก็จะนอนรับพรอย่างดีนะครับผม เสร็จแล้วนะครับผมต่อไปก็คุณพระคุณเจ้าก็จะไปฉันอาหารนะครับผม
มีซองพิเศษสำหรับควานด้วยนะครับ อันนี้ด้วยครับดิ อันนี้ผู้ไล่ดิ
ครับก็ สำหรับคลิปวันนี้นะครับผมก็ให้ทีทุกท่านนะครับผม ได้รับชมกันเพียงแค่นี้ก่อนครับ ก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับ ในช่องพลายถึงด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม นะครับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณครับ